เคียดหลายพุ้น ไปเอาหัวงัดฝาห้องน้ำพุ้น ตายพุ้นไป โอ้ คนอีหยังล่ะ จะมาปึกได้เรื่องค่ะ เฒ่า จะไปไส โอ้ยเนาะ ตำบักหุ่งแล้วล่ะ เฒ่า เฒ่า ตำบักหุ่งแล้วล่ะเด้นี่ มากินข้าว ไปเฮ็ดเวียกเร็ว
อยาก
ตำบักหุ่งแซ่บแฮง โอ้ย คันบ่ได้เซิงมื้อหนึ่งจะแม่นมันสิตายคักเนาะ ให้เฮ็ดหยังก็บ่อยากเฮ็ด เฮ็ดกูสู้อยู่
ก็บ่ให้ซั่น
ปานว่ามื้ออื่นมันสิบ่ได้เซิงเนาะ มื้อแลงมื้อใดจังซี่น่ะ โอ้ย
คนอยาก มื้อวานนี่
มื้อใหม่ก็มีตั๊ว มันสิได้เซิงตั๊ว บ่ได้เซิงมื้อหนึ่งก็จุสิบ่อยากฮอดข้าวพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่อยากแล้ว บ่ตามใจเว้ย
มันสิมีพิษมีภัยปานนั้นบ่ โอ้ ภาษาบ่ได้เซิงซื่อๆ มื้ออื่นมื้อฮือมื้อตึงก็มีตั๊ว ยังสิไปอยากแต่มื้อเดียวแท้เดี๋ยวนี้แหม โอ้
คือบ่ให้ซั่น ขอปานใดก็บ่ให้ ก็ยังว่าคนอยากได้ อยากได้ คือบ่เอาให้
มีโพดไปดอกเว้ย ถ้าบ้านถ้าเมืองเขาก็อยู่ได้อยู่ซั่น
มื้อใดก็มีแต่อ้างแต่หนาวแต่หนาว ขี้คร้านถอดผ้า ข้อยก็อยากได้บ่แฮงน่ะ
มันก็หนาวอีหลีนั่นตั๊ว
คนมันอยากได้สิเฮ็ดจั่งใด หลายๆ มื้อหลายเว็นแล้ว กินไปโลด กินไปผู้เดียวซะ
มื้อใหม่ก็มี มันก็สิได้ตั๊ว สิไปเครียดอิหยังแต่มื้อเดียวแท้เดี๋ยวนี้
มื้อใหม่มันก็หลายมื้อหลายเว็นอีก
หน้างอแข็งแข็งอยู่ ได้เช้าแล้ว ตื่นเช้ามาก็บ่อยากเฮ็ดหยัง เอาโลด โอ้ย แนวนี้ก็มีเนาะคนเนาะ
เจ้าก็บ่ตามใจข้อย ข้อยก็บ่ตามใจเจ้าแล้ว
ห่วย เอิ้นบ่กินข้าวก็สิแล้วแต่ตั๊ว อิหยังก็สิบ่อยาก บ่ได้เซิงนะ บ่อยากอิหยังพออย่าง กาฟงกาแฟก็บ่อยาก เออ เห็นแต่ผีบ้าเด้แนวนี้
หลายมื้อหลายเว็นแล้ว ข้อยอยากได้ก็บ่ให้จักเทื่อ
ว้าย มื้อใหม่มันก็มีตั๊ว มันก็สิได้ละแหม สิไปสูนอิหยังแต่คักแน่แท้ เอิ้นกินข้าวก็ยังเสยอยู่ ละแงงละแงงขันพาข้าวก็ปานนั้น โอ้ย แนวนี้ก็ฮู้จักมี เครียดหลายพุ้น ไปเอาหัวงัดฝาห้องน้ำพุ้น ตายพุ้นไป โอ้ คนอีหยังล่ะ จะมาปึกได้เรื่องค่ะ มันบ่ภาษาบ่ได้เซิง มันเป็นจังซี่อยู่บ่ ไทเฮือนอื่น มันบ่ได้เซิงคืนหนึ่งนี่มันสิตายอยู่บ่ พ่อบ้านเฮือนอื่นแหม เป็นคือพ่อบ้านเฮือนนี่อยู่บ่ มื้อใดบ่ได้เซิงมันใส่ยากเอาโลด มันมาสูนแท้เด้ อ้าว มันย่างไปทางใดอีก แล้วว่าให้มากินข้าวนั่นแหม บ่แม่นไปเอาอันหัวงัดฝาห้องน้ำอีกแล้วบ่ โอ้ย เนาะ ไปเบิ่งมันก่อน อ้าว จะไปไส โอ้ยเนาะ เฒ่าผีบ้า พอแล้ว ข่อยยอมแล้ว มานี่ โอ้ย เจ้าก็สิโพดไปดอกเนาะ ไป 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 เอาให้มันแล้ว โอ้ย